กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้นะครับ เป็นช่วงแรกที่ผ่านไปนั่นก็เป็นว่ากันด้วยเรื่องของรองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงมาถึงช่วงนี้นะฮะเราจะว่ากันด้วยเรื่องของการขายหนังสือ
ไม่ต้องขายแล้วเปิดรูปให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
<chuckles>
เรื่องของประเทศจีนนะฮะ
เดี๋ยวมันขายมาก
ครับ
ไปดูกันเราอยู่กันที่หนังสือเล่มนี้พี่เล็กยกหน่อย
ค่ะฮะ จางเจียเจี้ยเหยียบย่างจางเจียเจี้ย
เหยียบย่างจางเจียเจี้ยครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูกันฮะ
เอ่อตอนนี้เราจางเจียเจี้ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันคล้ายๆกับภูกระดึงเพราะฉะนั้นทางขึ้นเนี่ยมันมีหลายทางแล้วก็ปกติเนี่ยเขาจะให้จอดรถข้างนอกหมดเลยพี่เล็กแล้วก็นั่งรถเข้าไปต่ออีกทอดหนึ่งหยุดนิดนึงครับดูอะไรวะเนี่ย
อืม ของอืม
เอ
อ่า
อเดี๋ยวขอเล่านิดนึงครับดูต้นไม้ไปก่อนนะฮะ ระหว่างทางอันนี้เนี่ยทางจางเจียเจี้ยผมพาขึ้นมาหนหนึ่งแล้วจำได้ไหมพี่เล็กคราวก่อนเนี่ยเราขึ้นสิงโตเหลืองนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าหนนี้เนี่ยเรามาขึ้นอีกด้านหนึ่ง
ครับ
อ่าก็ทางจางเจียเจี้ยซึ่งขึ้นไปข้างบนด้านบนของ อ่าดูของภูเขาเนี่ยเหมือนภูกระดึงอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้นทางขึ้นมันมีหลายทาง
อือฮึ
ทางนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่เราต้องขึ้นกระเช้าไฟฟ้า cable car ขึ้นไป อ่าทางนี้เป็นทางเด็ดเพราะว่าขึ้น cable car ไปแล้วเดี๋ยวลงลิฟต์แก้ว
อืม
ภูเขานะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะฮะแต่มันเป็นภูเขาอย่างนี้จริงๆแต่ก่อนจะไปถึงเนี่ยเราต้องนั่งรถไปเห็นไหมฮะตอนนี้รถเราจะวิ่งด็อกเด็กด็อกเด็กด็อกเด็กไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นภาพนะฮะเขา slow ให้ดูซึ่งดีมากนะครับเพราะว่ารถมันวิ่งเร็วก็จะได้เห็นต้นไม้ต่างๆที่อยู่จะเห็นได้ว่าภูเขาแห่งนี้เนี่ยมันเป็นภูเขามันเหมือนภูกระดึงแต่ตอนต้องขอบขอบเนี่ยมันพังถล่มลงมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นหน้าผาชันเหมือนกับเป็นหินสูงๆอ่ะแล้วก็ผาพังๆเราก็จะไต่กันตรงนี้ขึ้นไปจะมีหมอกลอยผ่านมาเป็นระยะระยะระยะจนขึ้นไปถึง
ฮะ
รถก็จะไปจอดตรงที่สถานี จากสถานีหยุดนิดนึงครับจากสถานีก็ขึ้น cable car ไปจากจากนั้นเนี่ยข้างบนเราก็จะเดินไปตามที่ต่างๆเช่นเช่นตรงจุดนี้เนี่ยเขาเรียกสะพานคู่รัก สะพานคู่รักก็จะเห็นในนี่เป็นในล็อกนะฮะล็อกที่เอาไว้ ล็อก
กุญแจ
กระทรวงการคลังอ่า
<chuckles> โอ้ เยอะขนาดนี้ <chuckles>
ดีไหม
กปปสไปเนี่ยเข้าไม่ได้นะ คนข้างในแกะเอง
เพราะฉะนั้นนะฮะล็อกนี่ก็เหมือนกับคู่รักกุญแจล็อกนี่ไม่ได้เริ่มที่เมืองจีนนะครับกุญแจล็อกเนี่ยเริ่มเขาเรียกว่า heart lock ก็คือ หัวใจล็อกหัวใจไว้ด้วยกันเนี่ยเริ่มที่
ฮาร์ดร็อกคาเฟ่เหรอฮะ เอา hard rock นะ
มีมีเอาใช้ชื่อนี้มี
Heart แปลว่าหัวใจล็อกแปลว่าล็อก
ไอ้นั่น hard หนักแข็ง
นั่นมัน hard rock
ครับ
อ๋อต้อง accent ต้องมีเดี๋ยวนี้เข้า เอ อี ซี แล้วไม่ได้หรอกเอ่อยังไงก็ตามนะครับพวกนี้วิธีการนะฮะถ้าเกิดคุณมีเมียอ๋อไม่ใช่โทษทีมีแฟนครับมีแฟนแต่ถ้าเกิดมีเมียนี่มันล็อกอัตโนมัติเลยครับคือแกเราโดนล็อกเงินเดือนไปหมดเอ่อไอ้อย่างนี้เนี่ยก็คือเป็นแฟนกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเนี่ยครั้งหนึ่งที่ประเทศสักประเทศหนึ่งที่ผมจำชื่อไม่ได้นะตอนนี้เนี่ยแต่อยู่ในยุโรปเป็นพวกยุโรปตะวันออกเนี่ย
อืม
ในหนังสือมันมีเขียนไว้แต่ตอนนี้จำไม่ได้โทษที
ยุโรปตะวันออกมันมีเช่นประเทศอะไรฮะ
ยูเครนไครเมีย
อืม
แคชเมียร์
ไครเมียไม่ใช่แหลมไครเมียที่เขาเป็นข่าวกันไง
อืม
ที่ไปอยู่กับรัสเซียแล้วนะ
เออนั่นนะประมาณนั้นแต่ไม่ใช่หรอกครับ มีสาวเจ้าคนหนึ่งเนี่ยก็
ชื่ออะไร
เลิฟเลิฟชื่อเอ่อยูริกาการินเอ่อ
ขึ้นไปบนดวงจันทร์
โอ้ยังรู้อีกเหรอ
ใช่
เอ่อยังไงก็ตามชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะ เออเลยลืมไปเลยเว้ย ก็ ตกลงปรงใจกับไอ้หนุ่มข้างบ้านนะฮะแต่ไอ้หนุ่มเนี่ยต้องไปโดนเกณฑ์ทหาร นะเกณฑ์ทหารในช่วงสงครามเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไอ้หนุ่มกับสาวก็เลยมาที่สะพานข้ามคลองที่หน้าบ้านเสร็จแล้วก็ล็อกหัวใจก็สาวก็อาจเกิดไอเดียซื้อล็อกมาเป็นล็อกหัวใจ
อืม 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 อืม
อ่าล็อกหัวใจที่จะล็อกไว้ให้กัน ปัญหาก็คือว่าพอไอ้หนุ่มไปกรีก
เอากุญแจไปด้วย
เอาไปหมดเลยอ่ะทั้งรู้สึกจะเอาโฉนดของพ่อตาไปด้วย แล้วก็แล้วก็ไปกิ๊กกับสาวกรีกเพราะสาวกรีกมันเบิ่ม
อืม
แน่นอนอืม
อืมก็เลยไปอยู่กับสาวกรีก
จากกี่ก็พวกปาปูปูลอสอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เนี่ย
อืม
นั่นแหละ จากนั้นเนี่ยก็
ไปตามหาช่างทำกุญแจ
<laughs> อีสาวก็เลยเสียใจมากก็เลย ฆ่าตัวตาย
อืม
ก็เลยกลายเป็นข่าวคึกโครม สาวๆก็เลย ทำกุญแจเลียนแบบแล้วก็ล็อก
พล็อตนี่มันมีกันทุกประเทศเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ที่จุดผมค้นมาหมดแล้ว
เริ่มเริ่ม
เนี่ยเริ่มที่เนี่ยเริ่มที่สะพานแห่งนี้ในยุโรปตะวันต่อออกที่เมืองชื่อก๊อกดักอะไรสักอันหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วก็อย่างนี้จากนั้นก็เริ่มขยายไปในยุโรปแล้วเกาหลีเห็นไม่ได้ก็รีบเอาไปทำตามที่อื่นก็ทำกันอุตลุดเมืองจีนก็เลยทำบ้างเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างทุกที่ก็ทำกันหมดแต่จุดเริ่มเนี่ยอยู่ในยุโรปตะวันออกนะฮะหลักการก็คือหากุญแจมา
อืม อืม
กุญแจต้องก้านยาวหน่อยเพราะว่า กุญแจก้านสั้นมันบุกเข้าไปไม่ถึง <laughs> มันต้องเผื่อชาวบ้านด้วยว่าถ้าเกิดการสั้นมันจะห่วงชาวบ้านจะห่วงไม่ได้นี่เห็นไหมเสร็จแล้วถ้าเกิดอยากมีรวยจริงเนี่ยต้องเป็นหัวใจซึ่งมีขายอยู่แถวนั้น
อืม
อืม
ถ้าเกิดจะเอาของจริงต้องสลักชื่อ
โอ้มีรับจ้างสลักชื่อพร้อม
อ่า มีพร้อมเลยแล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็ล็อกปักไปแล้วก็เอากุญแจเนี่ย
อืม
ปาลงเขา
อืม
โดนหัวเจ้าหน้าที่อุทยานก็โดนจับตายแล้ว กุญแจเนี่ยก็ให้เอาไป
อือฮึ
เก็บไว้ด้วยกันเหมือนกับเป็นการล็อกหัวใจของเราไว้ด้วยกันตลอดกาลนะฮะ
แล้วมันล็อกได้ไหม
อืม ขึ้นจริงๆผมว่าไม่ขึ้นกุญแจหรอกขึ้นอยู่กับมรดกพ่อตา
อืม
เออกุญแจอะไรก็ล็อกไม่ได้ถ้าเกิดพ่อตาล้มละลายแล้วก็ติดหนี้ติดสิน
อืม
ต่อฮะต่อต่อเพราะฉะนั้นก็เลย
อาจารย์เคยทำแบบนี้บ้างไหม
ผมผู้เอาหน้าเมียขึ้นหน้าปกทุกหน้าปกเนี่ยนะยังต้องมาใช้กุญแจสังกะบวยพวกนี้
โอ้ ยิ่งยิ่งกว่ากุญแจแล้วใช่ไหมฮะ
เออมันเสียเกียรติว่ะ
อืม
เออ
แล้วพ่อตามีทรัพย์สมบัติเยอะไหมฮะ
ก็ไม่เยอะเพิ่งได้เป็นสวอ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้พูดได้แล้วตอนนี้พูดได้แล้วตอนก่อนหยุดนิดนึงครับหยุดนิดนึง
อืม เออ โดนไม่ไม่ ไม่ ไม่
แต่ก่อนพูดไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่าเนี่ย
หาเสียงตอนนี้พูด
อืม
อืม
แล้วประกาศผลแล้วยัง
ประกาศแล้ว
ไม่โดนใบเหลืองไม่โดนใบ
ก็โดนอยู่เลยก็เข้าโดนกันทุกคนเนี่ยใบเหลืองเนี่ยผมเขาเห็นว่าปีนี้
อืม
คือจะแค่แค่ พูดเกินๆถึงคนอีกคนนึงก็โดนอะไรแล้วมันเรื่องปกติแต่คิดว่าไม่โดนนะปีนี้ไม่น่าจะโดน
อื ม อืมอืมอืมเป็นพ่อตาเป็นสว
อืมอืม เคยเป็นแล้วไง
แล้วต่อปีนี้ได้เป็นอีกไหม
ก็เว้นไปเว้นไปหกปีไงนี่กลับมาครั้งที่สอง
เป็นอีกรอบหนึ่ง
ใช่
ชื่ออะไรครับ เป็นสวที่ไหนเป็นสวที่ไหนนี่ บอก
พี่ลุงพี่ลุงทำสวนที่ไหนก็ที่นั่นอ่ะเออ
คือลูกลำสวนนี่นครนายกฮะ
อ่าก็เมียผมก็เป็นคนนครนายกผมก็บอกตั้งนานแล้วหนูดาวเป็นคนนครนายก
อ๋อ
อืม
พ่อตาก็เป็นสวนครนายก
อืม
ส่วนชื่ออะไรนั้นเดี๋ยวไปตามหาเอง ส่วนเลขสาม
พี่ลุงยังรู้จักเลย
ฮะ
พี่ลุงยังรู้จักเลย
ต้องรู้จักสิก็คนรุ่นราวคราวเดียวกัน
ไม่ใช่ป้ายปากอยู่นะ
หน้าสวนแก
เออ
ที่เห็นเลขอันนี้เนี่ย
อันนั้นนานๆทีนะฮะเราก็เลยพยายามสู้กับทะเบียนรถของ รักษาการนายกที่ตอนนี้ยังรักษาการอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ
ไม่ได้แล้วดิศาลสั่งเด้งไปแล้ว
เอาไม่ได้แล้ว อ๋อเด้งไปแล้วเหรอว่างั้นก็เลขของเอาใช้คำง่ายๆว่าเลขทะเบียนของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันอ่า
ของคุณยิ่งลักษณ์เหรอครับ
อืม แต่ตอนนี้เราก็เอาบ้างเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่
สามศูนย์แปดนี่คืออะไรครับ
ก็เหมือนเลขทะเบียนนะลองดิ
มันมันมีสัญลักษณ์เหมือนลิฟต์เลย
ก็ลิฟต์ มันก็คือลิฟต์ใช่มันก็ลิฟต์
แล้วมันไปอะไรสามศูนย์แปด
ก็สามศูนย์แปดนี่ช่วยใบ้สามศูนย์แปดนี่ก็คือว่าอย่างที่ผมบอกนะครับขึ้น cable car ลงลิฟต์แก้วเพราะฉะนั้นลิฟต์แก้วหรืออีกทางนึงก็ได้สวนกันก็ได้ก็คือขึ้นลิฟต์แก้วลง cable car ก็ได้แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนใหญ่ทัวร์ที่เขาไปกันก็คือขึ้น cable car แล้วก็ลงลิฟต์แก้วซึ่งลิฟต์แก้วนี่ก็แสดงให้เห็นว่าสูงประมาณสามร้อยแปดชั้น อืมแล้วก็เข้าลิฟต์ไปแล้วกดปุ๊บลิฟต์ก็วิ่งจิ้วลงมาข้าง ล่าง
Made in China ด้วยใช่ไหม
มันเรียงกันหลายอันนะ คือมีตั้งเก้าลิฟต์ต่อกันเป็นป่อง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 
คือถ้ามันก็สามารถ
ถ้าเกิดมันล้มอันนึงมันก็จะได้ต่อกันได้ไง
เป็นโดมิโนแล้วนะ
เออใช่ไงนะฮะเออเดี๋ยวผมขอระหว่างเดี๋ยวลงลิฟต์กันฮะระหว่างที่ลงลิฟต์เนี่ย เราต้องต่อคิวนานนะครับ เห็นไหมเลขได้หลายได้หลายวันได้หลายงวด
อือฮึ
เห็นไหมลิฟต์มาแล้วสามยี่หก
ชั้นที่สามร้อยยี่สิบหก
นี่นี่เราอยู่เราอยู่ที่ความสูงขนาดนี้เหรอฮะ
ใช่เสร็จแล้วจะขึ้นไปเห็นไหมข้างบนเนี่ยมีเมฆเออโทษครับมีเมฆมีหมอกมีฝนเป็นระยะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ใส่เสื้อกันฝนกันทางนั้นนะฮะเสร็จแล้วขาลงปุ๊บเนี่ยก็จะลงไปกับลิฟต์นี่โอ้
โอ้โหเข้าไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ยัดเข้าไปเท่าที่ลิฟต์มันจะใส่ได้เพราะว่าคนต่อคิวเป็นพันนะ เฉพาะตอน
คุณผู้ชมลองคิดดูนะว่า ว่าคนเป็นพันลิฟต์มันต้องขึ้นลงเวลากี่รอบ
อืมนี่ไงลิฟต์เห็นไหมพุ่งฟิวมาข้างล่างเลยฉิว
พุ่งหรือหล่น
ก็เหมือนเหมือนเนี่ยนะ หล่นมันก็แค่มีพุ่งก็คือมีสายสลิงหล่นก็คือตกเลย
ใช้เวลานานแค่ไหนในการลงไปถึงพื้นดินเนี่ย
ก็ พอเสียวอะ หยุดนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นนั่นเห็นไหมเนี่ยอันนี้จะเป็นภาพคือจางเจียเจี้ยเนี่ยหลายคนบอกว่าถ้าเกิดฟ้ามันแจ่มเกินไปเนี่ยบางทีมันก็ไม่สวย มันต้องมีเมฆ
อ๋อ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไงเหมือนภาพเขียนจีนมันต้องหลัวๆเนี่ย
แบบหลัวๆมีเมฆมี
เหมือนภาพวาดไง
อ่ามันอันนี้แหละนี่แหละก็คือจุดที่มาของภาพวาดแบบจีนๆที่มีสองแห่งก็คือที่กุ้ยหลินที่หนึ่งแล้วก็ที่จางเจียเจี้ยที่หนึ่งที่เป็นภาพที่เราเขียนยากมากนะครับเพราะว่าคุณคุณผู้ชมดูเดี๋ยวภาพนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าบางอันมันก็เข้มบางอันมันก็จางบางอันมันก็สลัวแล้วยิ่งถ้าอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเมฆมันเคลื่อนผ่านไปเรื่อยเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากแล้วแท่งทุกแท่งจะขึ้นเป็นเงาดำขึ้นมาผมชอบตอนนี้มากกว่าตอนฟ้าแจ่มอีกครับเพราะผมคิดว่าฟ้าแจ่มเนี่ยมันชัดเจนเกินไปอ่ะมันไม่
อืม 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 อืม
มันไม่ให้อารมณ์ไอ้นี่นั่นยืนดูอยู่ได้ตั้งโหยืนกิน
อืม
ชาหมกวี่อยู่ตั้ง ครึ่งชั่วโมง
ชาอะไรชา ชาไม่รู้
เฮ้ยชาเมืองจีนมันมีหลายอันผมมั่วๆสัวๆไปเดี๋ยวมันก็ถูกอันเนี่ยคนจีนกินชาไม่ต้องกิน
เขาเรียกชาอะไรนะ
หมกอุ้ย
ฟังดูคล้ายๆชาหมกมุ่นไง
<laughs> ถึงไหนเลยลืมไปเลยเพราะฉะนั้นนะครับคุณจางเจียเจี้ยเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมไปขายหนังสืออยู่ในบูธเนี่ยมีคุณผู้ชมมาถามผมเยอะเพียบเลยจางเจียเจี้ยเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องจางเจียเจี้ยเนี่ยเราไม่เคยเอาออกทีวีนั่นคือข้อแรกตอนนั้นเราฝันหวังๆลมๆแรงๆว่าออก
อ่า
YouTube แล้วจะมีคนดูซึ่งเราก็พบว่าลมๆก็สิบสองคนไง
มี มีสองคนฮะ ไม่ใช่สิบสองคนสองคน
อะไร
คือคนอัพกับอาจารย์
เอ้า
ผมเองยังไม่ได้ดูเลย
ผมก็ไม่ได้ดูใครเป็นคนบอก
แล้วใครคน
ไม่รู้
ไอ้คนอัพนั่นแหละ
อ๋อเหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านไม่เคยเห็นเลยเพราะตอนช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เรามี
อืม
กิจกรรมบ่อยครั้งแต่คนนี้เนี่ยทุกคนได้เห็นเพราะว่าก็เลยมาถามกันใหญ่ คำถามที่คุณผู้ชมชอบถามก็คือว่าไปเองได้ไหม ซึ่งผมก็ต้องเรียนตามตามตรงนะครับสำหรับผมเนี่ยหนังสือส่วนใหญ่ของผมไปเองเกือบทุกเล่มแต่จางเจียเจี้ยเนี่ยผมคิดว่าไม่เหมาะสำหรับการไปเองด้วยเหตุผลง่ายๆว่าอย่างแรกเออมันเดินทางลำบาก
อืม ครับ
มันต้องนั่งรถไปนั่งรถมารถบัสประจำทางก็ลำบากมันต้องนั่งรถกันทุกวันอย่างที่สองคือตอนเข้าคิวซึ่งคุณผู้ชมก็ทราบดีว่าคนจีนเนี่ย
อืม อ่า
เฮฮาปานไหน
อืม
และอีกคนกลุ่มหนึ่งที่มาช่วยเฮฮาด้วยคือคนเกาหลี
อืม
ซึ่งคนเกาหลีก็พอกันฮะแซงกัน
ครับ
อุตลุด
มนุษย์ป้าไงรู้จักไหม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปกับทัวร์เนี่ยเราก็จะแพ็คกันเป็นกลุ่มแล้วสามารถต่อกรได้แต่ถ้าไปกันสองคนเนี่ยโอกาสที่คุณจะ
อืม อ่า โดนแยกหมด
ตะลุยเข้าไปเพื่อจะจองเพราะว่าไกลเกินวิ่งกันพร่านล็อกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมด
อ่าฮะ
อื
อืม
ม
ต่อแล้วฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยแล้วแล้วจะไปทำไมก็ไปดูอย่างนี้แหละครับเพราะว่าที่อื่นมันไม่มีให้ดูจะไปญี่ปุ่นไปดูซากุระหรือไปที่ใดก็ตามมันไม่มีอย่างนี้ให้ดูมันไม่มีแท่ง หินที่ตรงขึ้นมาแล้วมีหมอกลอยผ่านแท่งหินทั้งหมด สามพันแท่ง
พูดพูดพูดถึงในทาง
ฮวงจุ้ย
วิทยาศาสตร์นะฮะ
อ่ะทุกทีคุณ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะไอ้แท่งหินแบบเนี้ย
เดิมทีอยากฟังจริงเหรอ
จริงๆจริงๆคือผมไม่
อ่ะหยุดนิดนึงหยุดนิดนึงมันยาวมันยาวเพราะ
คือ คือถ้ามันเป็นภูเขาเป็นอะไรมันก็มันก็อีกแบบหนึ่งใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นแท่ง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 อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อือฮึ
หินมันมีหลายแบบ
ตั้งใจฟังนะอันนี้เป็นเรื่องความรู้ซึ่งนานๆจะมีสักที
หินมันมีหลายแบบ บางแบบก็
อ่า มีแกรนิตมี
ไม่ใช่ไม่ใช่อัคนีหรือหินชั้นหรือหินแปรนั่นไม่เกี่ยวกับ
พวกเนี้ย อ่า อัคนี อ่า อะไร
หินมันมีหลายแบบจางเจียเจี้ยเดิมทีเป็นพื้นท้องทะเลเพราะว่าเขาพิสูจน์แล้วว่ามันมีสิ่งมี สิ่งมีชีวิตทางทะเลที่อายุ สามสี่ร้อยล้านปีฝังอยู่
อืม
ซึ่งแผ่นหินของท้องทะเลเนี่ยมันแผ่นชั้นตะกอนเดิมทีเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของท้องทะเลตื้นๆที่โดนตะกอน ไหล
ซัด
ทับถม
ลงมา
มา
ซัดลงมาซึ่งที่มากับแม่น้ำแถวนั้นก็เป็นแม่น้ำทรายที่มีทรายประกบกันเยอะเพราะฉะนั้นหินพวกนี้ก็อัดกันเรื่อยๆไม่ใช่เกิดจากภูเขาไฟนะฮะเกิดจากการตกตะกอนสะสมกันหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จมตัวลงไปยิ่งจมตัวลงไปมันเป็นแผ่น
อืม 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 ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเกิดตรงนั้นเป็นพื้นที่อย่างนี้อยู่มันห้าสิบล้านปีตะกอนมันก็ฝังติดแน่นเป็นแผ่น
อือฮึ
เหมือนกับเป็นแผ่นในปลักหนอง อะไรพวกนี้
บ้านเราก็แบบภูผาเทิบ
เอออย่างนั้นนะเพราะไอ้แผ่นนั้นเนี่ย
จะเป็นตะกอนอย่างนั้น
มันก็จมลงไป
อืม
พอจมไปคราวนี้มันก็อัดแน่นเป็นแผ่นอัดแน่นโดนหินรอบๆอัด เสร็จแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็ดันดันถูกดันขึ้นมา
อืม
พอมันดันขึ้นมาปุ๊บข้างบนมันก็โผล่ขึ้นมาคล้ายๆกับเป็นภูกระดึง
อืม
เป็นแผ่นหินขนาดยักษ์โผล่ขึ้นมา
ครับ อืม
มันไม่ใช่เป็นภูเขาที่เกิดจากโลกชนกันเป็นแบบ
อ่า
ถ้าภูเขา
หินโกง
ภูเขา
พื้นชนกันมันก็จะขึ้นอย่างนี้
เหมือนเขาใหญ่กันเลยนั่นหินโก่งแต่อัน
อ่า อืม
แต่อันนี้มันเป็นแผ่นขึ้นมา
นี้มันจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็ถูกดันขึ้นมานะฮะ
อืม
เออ
ดันขึ้นมาพอโผล่พ้นพื้นขึ้นมาปุ๊บมันก็หยุด มันก็ลอยอยู่เหนือแผ่นดินก็คือตั้งอยู่เป็นแผ่นใหญ่ๆ
อืม
ใหญ่แค่ไหนก็คือใหญ่ครับประมาณสักหนึ่งในสี่ของจังหวัดสมุทรสาคร
จังหวัดสมุทรสาครใหญ่แค่ไหน
ปกติผมจะเป็นคนชอบเปรียบเปรย
เอ้าก็บอกหนึ่งในสี่ของสมุทรสาครประธานโทษแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าสมุทรสาครมันใหญ่แค่ไหน
ก็อ่านสิ รายการ รายการนี้เขาไม่มีไม่ได้มีไว้
ก็ไม่ใหญ่มากสมุทรสาครไม่ใหญ่มาก
มันเป็นหินทรายปนกับก็หินทรายก็คือทรายปนกับควอตซ์ควอตซ์ก็คือเศษควอตซ์เศษหินแก้วอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม อืม
อือฮึ
หนาของไอ้นี่หนาประมาณห้าร้อยเมตร ใหญ่ประมาณแล้วประมาณสัก หลาย
หลายพันไร่อะนะ
หลาย มัน ไม่ใช่คำว่าหลายพันไร่เหรอที่สมุทร
อ่าเป็นเป็นหมื่น
สาครมันน่าจะใหญ่กว่านั้นนะพี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จัน
เอาเล่นกันหลายพันไร่เหรอจริงๆแล้ว
ก็ คือสมมุติว่าเทียบเป็น สุวรรณภูมิสัก
เฮ้ยสุวรรณภูมิเทียบไม่ได้เทียบเป็นภู
อ่ะสักสิบสุวรรณภูมิเรียงกัน
เทียบเป็นภูกระดึงมันใหญ่กว่าภูกระดึงเยอะสัก
อ๋
อืม
สักห้าภูกระดึงอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าอย่างเงี้ยน่ะถ้าเกิดคิดคิดออกว่าภูกระดึงใหญ่แค่ไหน
อ อ่าโอเค อ่า แหมบอกใหญ่กว่าสมุทรสาคร
ตารางกิโลเมตร
เขาวิ่งคือเอารถวิ่งรอบๆเนี่ยของมันเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบกิโลอะ
อืม
อืม
เลาะตามขอบนะฮะเลาะตามขอบไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลางนะฮะ
อืมอืมโอเค อ่าแล้วมันถ้า
อืม
เลาะตามขอบ
มันขึ้นเป็นแผ่นอย่างนี้ได้ยังไงต่อ
เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยมันเป็นหินทรายปนควอตต่อให้มันเป็นยังไงมันก็ไม่ใช่เป็นหินที่อัดแข็งกันแน่นเหมือนกับหินภูเขาไฟมันก็
แล้วมันจะกร่อน
ใช่
กร่อน ไอ้กร่อนเนี่ยคือหินบางอันเนี่ยอาจจะมีควอตซ์เยอะมันจะแข็งกว่าทรายเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนั้นเนี่ยก็ยังตั้งอยู่ได้
ส่วนที่เป็นทรายมันก็จะหล่นลงมา
ไอ้นั่นก็จะถล่มลงไป
ใช่ทรายก็ไหลลงมา
อ๋อ
อืม
กัดเซาะ
กัดเซาะแล้วก็จะถล่มลงมา
แสดงว่าทั้งพื้นของมันเนี่ยก็จะมีบางจุดที่แข็งบางจุดที่อ่อนบางจุดที่แข็ง
อืม
มันจะเป็นที่ขอบก่อนเพราะว่าที่ขอบเนี่ยจะเป็นจุดที่โดนกัดเซาะเพราะว่าในช่วงที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้โผล่โดขึ้นมามันอาจจะโผล่แล้วมีแม่น้ำวิ่งเซาะผ่านๆข้างซ้ายข้างขวา
ที่อ่อน อ่าฮะ อ่า
อืม
หรือแม่น้ำวิ่งผ่านรอบๆด้านเพราะฉะนั้นตรงขอบของมันเนี่ยก็จะพังก็เหมือนกับอะไรคุณผู้ชมลองสร้างภูเขาทรายขึ้นมาอันหนึ่งเนี่ยให้มันเป็นแบนๆแล้วก็สูงเป็นแท่งอย่างนี้นะฮะอ่าพอสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่าที่ที่มันค่อยๆทรุดค่อยๆพังก็คือข้างๆหรือแม้กระทั่งถนนหรือบ้านคุณผู้ชมเองเนี่ยลองไปดูก็ได้เวลาเราก่อก่อดินแดงขึ้นมาจะสร้างบ้านใช่ไหมฝนตกมาเนี่ยไอ้ตรงขอบขอบมันก็จะทรุดพังลงมาเป็นแท่งๆซึ่งลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่แท่งดินเหมือนกับแพะเมืองผีเหมือนเสาดินนาน้อยที่น่านแพะเมืองผีที่แพร่มันเป็นคนละแบบมันเป็นหิน
อืม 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 ครับมัน อืม
เพราะฉะนั้นที่ของเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดเทียบใกล้ๆที่สุดเนี่ยต้องไปอุทยานแม่ปิง อ่ามันจะมีลักษณะคล้ายๆกันมีแท่งอย่างนี้อยู่บ้างแล้วก็อีกแห่งหนึ่งที่มีแท่งอย่างนี้อยู่บ้างก็คือ
แบบ ครับ ผู้หญิงร่องกล้าก็มี
ภูหินร่องกล้าไม่ใช่หินนี้ไม่ได้คนละหินกัน
เอาไม่เป็นหินปูน
อ่าอันนั้นเป็นหินปูนนะฮะอีกแห่งที่มีคือทองผาภูมิ
อืม
ทองผาภูมิอยู่เมืองกาญ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นจางเจียเจี้ย
ใช่แต่
ภูเขาอวตารเนี่ย
ใช่ที่สำคัญก็คือมันต้องไอ้ตรงแท่งๆเนี่ยที่นี่มีตั้ง สามพันหนึ่งร้อย แท่ง ตามขอบ
อื
ต่อห้าต่อต่อต่อเพราะฉะนั้น
ม
สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นในภาพก็คือ เมฆหมอกที่ลอยผ่านไปเรื่อยๆหมอกที่ลอยขึ้นมาจากต้นไม้ที่อยู่ข้างล่างเป็น
นั่นเป็นควันอันนี้ใช่ไหม
อ้าว เฮ้ยทำไมมันจบเร็วจัง
กลายเป็นเกี๊ยวไปแล้วอาจารย์
ตายโหงอะเป็นเกี๊ยวหยุดนิดนึงเกี๊ยวอะไรวะเดี๋ยวดูเกี๊ยวก่อน ซึ่งแน่นอนว่า
เกี๊ยว เกี๊ยวผักอะไรเปล่า
ต้องไปดูเองผมผมตัดทิ้งไปบ้างเพราะว่าเออมันยาวผมตอนบรรยายมันลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย
อ่าฮะ อืม ก็ไม่แพงครับทัวร์ไป จางเจียเจี้ยไม่แพงอืม
หมื่นเก้าเอง หมื่นเก้าสองหมื่นสองแล้วแต่ไปยังไง
ครับ
ตอนนี้มันร้อนหรือเปล่า
จังจีเจี้ยมันไม่คงไม่มีคำว่าร้อนจีๆอ่ะเพราะว่ามันเป็นภูเขาแล้วก็มันอยู่ในที่สูงพอสมควรเพราะงั้นร้อนขี้หมูขี้หมาก็น่าจะได้สักสามสิบ สามสิบนิด
สามสิบก็ยังโอเคไม่ร้อนมาก
อืมฮึ
ๆโอ้โหพี่ที่ไหนมันก็ไม่ร้อนเท่าเมืองไทยตอนนี้หรอกเพราะงั้นอย่าไปสนใจแต่ถ้าเกิดถามว่าไปตอนไหนดีที่สุดผมก็บอกตามตรงว่า ตุลาจะเป็นช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีจะมีสีสันแต่ก็คือขึ้นกับว่าตุลาก็เป็นช่วงที่ฝนตกพอสมควรเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เล้าใจถ้าเกิดเป็นเดือนธันวามกราราคาจะแพงถูกแต่หิมะ
อืม อืม
อืม
หนาวแน่แล้วเดินเนี่ยจะตีลังกามาเลยเพราะว่าข้างบนยอดเขานะฮะไม่ได้พูดถึงในเมืองในเมืองไม่มีหรอกแต่บนเขาเนี่ยจะมีหิมะตกโปรยปลายแล้วก็มีลื่นไม่ไม่หนาวเท่าจิ๋วจ้ายโกแต่ก็อาจจะมี
ลื่น อืมอืม อืม ก็อีกช่วงหนึ่งก็เป็นกุมภา มีนา
กุมภามีนาดีตอนตอนช่วงนี้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกลื่นนี่ลื่นยังไงลื่นหล่นลงมาหรือเปล่า
ก็ถ้าเกิดลื่นมากก็หล่นได้แต่เขามีทางมีขอบให้เป็นโซ่
ให้จับเอา
มันก็ไม่อันตรายมากนะผมเป็นคนกลัวความสูงนะเกิดผมไปได้ก็แปลว่ามันไม่สูง
อืม
มันไม่อันตรายคือไม่ได้กลัวความสูงกลัวความตาย เออมันคนละเรื่องกันแต่กลัวความตายจากที่สูง
อืม อืม
อืม
อืมเพราะงั้นถ้าสูงยังไงเนี่ยถ้าเกิดผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยเนี่ยให้ตายผมก็ไม่กลัว
อืม
อืมแต่ถ้าเกิด
เหมือนอย่างที่หน้าปกนี้ใช่ไหม
อืม
หน้าปกนี่คือว่าพอดี
เดี๋ยวชูชูสิพี่เล็กชู
เอ้านึกว่าจะดูเกี๊ยว
ไม่จริง
เดี๋ยวดิ
<laughs> อ่ะ อันนี้
เออ
จะล้อหน้าผาเลย
อ่ะ
นี่รูปนี้อาจารย์ถ่ายเองใช่ไหม
จ่ายเองสิฮะเออทุกรูปผมถ่ายเองนั่นน่ะทำหนังสือยังไงวะ เออก็ผมอยากได้ตังค์อ่ะ บางทีความกลัวความอยากได้มันก็ต้องข่มกัน
โอเค
เข้าใจใช่ไหม ดูเกี๊ยวต่อไหม
ไม่ต้องดูแล้วเกี้ยวไว้ดูคราวหน้าฮะ นี่คือเรื่องราวของ เหยียบย่างจางเจียเจี้ยนะครับซึ่งเอ่อเป็นหนังสือที่อาจารย์ธรเขียนขึ้นมาในซีรีส์ชุดว่าด้วยเรื่องของเมืองจีนมีอยู่สามเล่มปักกิ่งอันนี้หมดไปแล้วนะฮะเราก็จะไม่พูดถึงละเพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไร
หรือทำไม
รอทำใหม่ใส่กระดาษเพิ่ม
ไม่ผมใส่เซี่ยงไฮ้
ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้
บวกเซี่ยงไฮ้ไปด้วยอ่า
อืมทำไม
ออกไข่มุกอะไรนั่นใช่ไหม
หอไข่มุกใช่
เออ
อืม
นะฮะ แล้วก็มาเหยียบย่างจางเจียเจี้ยที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ในตอนนี้นะฮะใครที่อยากจะไปเที่ยวประเทศจีนในราคาที่ไม่แพงไม่ถึง สองหมื่น ก็ไปได้นะฮะรวมไปถึงอีกเล่มหนึ่งเดี๋ยวที่เราจะคุยกันต่อไปก็คือเรื่องของ จิวใจโกหงหลงมังกรแพนด้าทาราสวรรค์ทั้งหมดว่าด้วยเรื่องของเมืองจีน ใครอยากจะไปเที่ยวผมแนะนำว่าอ่านสองเล่มนี้ก่อนจะได้เข้าใจถึงเส้นทางที่เราเดินทางไปประวัติความน่าท่องเที่ยวของแต่ละพื้นที่เขามีอะไรกันบ้างและที่สำคัญทริคในการเที่ยวในแต่ละแห่งทำอย่างไร
อืม
เที่ยวตรงนี้เวลาไหนถ่ายรูปตอนไหนถึงจะไม่ติดคนเยอะแยะแล้วก็ไปเจอคุณลุงคุณป้าชาวจีนทำยังไงจะหลบพวกเขาได้
คือจางเจียเจี้ยเนี่ยพูดตามตรงผมไม่ค่อยกลัวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าทั้งตลาดเนี่ย มีอยู่เล่มเดียว
มีอยู่เล่มเดียว
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเดินไปจางเจียเจี้ยยังไงก็ต้องเอ่ออ่านเล่มนี้ถ้าถ้าเกิดคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงมีอยู่เล่มเดียวคำตอบก็คือ เมืองจีนเนี่ยเที่ยวง่ายแต่เขียนยาก
อืม
การเขียนหนังสือเกี่ยวกับจางเจียเจี้ยหรือจิ๋วใจโกอย่างเงี้ยสังเกตก็ได้เออเขามันแทบจะไม่มีหนังสือจิ๋วใจโกขายเลยแม้แต่เล่มเดียวด้วยเหตุผลง่ายๆว่าทุกคนไปดูแล้วก็บอกว่าสวย
อืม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  แล้วยังไงต่อ
ใช่มันจะเขียนหนังสือได้ยังไงมีคำว่าสวย
เต็มที่ เต็มที่ก็ถ่ายรูปมาโชว์รูปแล้วก็ ลงแผนที่การเดินทาง
อืม
คือคนที่จะเขียนหนังสือให้ค้นคว้าข้อมูลเยอะๆแบบอาจารย์ธรรวมไปถึง โม้ออกมาเป็นนวนิยายได้เนี่ย
ไม่ได้โม้
เอาเขียนเป็นนิยายได้เนี่ย
อ่าฮะ
มันต้องมันต้อง
อ่าฮะต้องอ่านเยอะ
ต้องอ่านเยอะต้องอินน่ะต้องอินกับมัน
อืม อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมต้องถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อ่านแล้วจะรู้ได้ไงว่าต้องไปยืนกลางนิ้วอยู่ที่ไหน เห็นไหมฮะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าข้างหลัง
ผาห้านิ้ว
อ่าผาห้านิ้วจะเห็นข้างหลังว่ามันจะมีหน้านิ้วห้านิ้วนี่เห็นไหมโป้งชี้กลางนางก้อย
อ่าฮะ แล้วก็เมีย
เมียก็ต้องการชูนี้ห้านิ้วไงถ้าเกิดไปถ่ายรูปนี้เนี่ยถ้าเกิดไปตรงนี้เนี่ยจุดนี้เนี่ยจะไปชูแบบ อย่างนี้โอ้โห
ไม่ใช่อ๋อต้องห้านิ้วอืม
เอา ต้องเขาชูให้ถูกเพราะงั้นนี่คือเหตุผลว่า
อืม
ว่า
ทำไมต้องซื้อ <laughs>
เออนั่นแหละ สุดท้ายก็จะจบกันนะฮะพันห้า
อืม
อะไรพันห้า
ประมูลไง
เริ่มที่พันหนึ่ง
ผมประมูลแล้ว
พันห้า
เออ
อืม
เคาะเลยครับพี่เล็กปิดประมูล
บ้าเหรอ
<laughs> ยังมีอีกสามเล่มนะครับ
ผมกะถึงแสน
อย่าลืมนะฮะใครที่สนใจหนังสือในเครือของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็น เหยียบย่างจางเจียเจี้ยจิวใจโกหงหลงหรือปกอื่นๆของอาจารย์ธรรวมไปถึงเล่มใหม่ที่เพิ่งออกสดๆร้อนๆในงานนี้ก็คือบนเส้นทาง
สายนกคู่
สายน้ำแข็งเล่มนี้นะฮะสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ฮะศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สามและ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หกนะครับและที่สำคัญ อย่าลืมฮะวันนี้เราจัดกิจกรรมประมูลหนังสือสามเล่มนะฮะรองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงความพิเศษของสามเล่มนี้คือทุกเล่มจะมีลายเซ็นของทุกคนอยู่แต่ละหน้าทุกคนในที่นี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นทนายมิ้น คุณนิติธรล้ำเหลือคุณอุทัยยอดมณี ผู้พันจอร์ด เสนาเซอร์
เซอร์
อือฮึ
เสตั้มเสอมร
ทำไมแกไปเสกันหมดนะ
เยอะแยะ เอาอัพไงอัพอัพ
โอ้ดีจัง
เลื่อนขั้น
มีกี่คนเนี่ยทั้งหมดที่เราเซ็นมาเนี่ย
โอ้ผมเซ็นไปเป็นสิบคนนะเนี่ยผมไปตามหาลาย
เออ
อีกสักยี่สิบปีนี้ประมูลใหม่คงได้ราคาดีกว่านี้
เซ็นเนี่ย อืมอืม
เมื่อผมว่าถ้าเกิดมีใครในที่นี้เนี่ยก็
นะฮะ
คิดว่าน่าจะได้ราคาดี
มีใครในที่นี้ ไม่แน่การชุมนุมครั้งต่อไปอาจจะมีเสธร
ผม ไม่ไม่ต้องผม <laughs> เดี๋ยวมันจะชนะเร็วเออ
มีรวมไปถึงลายเซ็นของอาจารย์ธรและที่สำคัญลายเซ็นของคุณสนธิด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ ผมไปตามหาลายเซ็นมาทั้งหมดสามเล่มแล้วก็เอามารวบรวมให้กับคุณผู้ชมประมูลกันในวันนี้นะฮะรายได้ทุกบาททุกสตางค์จากการประมูลเนี่ยมอบให้กับคปท.เพื่อการต่อสู้ ต่อไป วิธีการประมูลโทรศัพท์ไปถามพี่เล็กฮะเบอร์โทรฮะ
ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สามศูนย์สี่ สองเก้าเก้าเก้า ครับ
วิธีการก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สอง เก้า เก้า โทรไปแล้วบอกว่าจะ โทรไปแล้วบอกว่าจะประมูลหนังสือถามพี่เล็กว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ถ้าพี่เล็กบอกว่าตอนนี้อยู่ที่
อืม อือฮึ
สองพัน คุณก็อ่ะ สองพันห้าร้อย
อืม
ฝากเบอร์และฝากชื่อและเบอร์โทรกลับเอาไว้
อือฮึ
ถ้าจบการประมูลพี่เล็กโทรกลับมาแสดงว่าคุณได้ถ้าพี่เล็กไม่โทรกลับแสดงว่ามีคนอื่นเขาประมูลได้มากเกินไป
อืม อือฮึ
แล้วถ้าเกิด
หรือถ้าไม่ชัวร์
อืม
คุณอาจจะโทรมาถามว่าตอนนี้เล่มที่ฉันประมูลเอาไว้ สองพันห้าร้อย เนี่ยมันขึ้นไปเท่าไหร่พี่เล็กอาจจะบอกขึ้นไป สองหมื่น แล้ว
อืม
คุณก็อาจจะเสนอราคาเพิ่มขึ้นมาอีกก็แล้วแต่คุณ
แล้วถ้าเกิดพี่เล็กโทรกลับไปแล้วเราไม่ซื้อ
พี่เล็กก็ต้องซื้อเองฮะ
<laughs> ดี ผมว่าผมจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วยซ้ำเนี่ย คราวนี้สงสัย
ซื้อหนังสือก่อนฮะ
เครื่องพัง
ไม่
รับไม่ไหว
โทรศัพท์พี่เล็กรับได้ไม่เกินวันละสามสาย เกินกว่านั้นทำลายตัวเองอย่าว่าจะรุ่นฮีโร่เลยรุ่น ยิ่งกว่าฮีโร่
ไม่รู้ละต้องรับให้ได้เอาละครับแล้วก็เดี๋ยวสี่โมงเย็นเราเจอกันที่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจเวทีกลางครับผมจะไปพูดคุยกับอาจารย์ธรคุณชนะผู้รวบรวมหนังสือเล่มนี้และทนายมิ้นว่ากันด้วยเรื่องของรองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงสี่โมงเย็นเจอกันวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามดูรายละเอียดทั้งหมดได้บน Facebook ของอาจารย์ธรฮะ ที เอช โอ เอ็น ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัยเราสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ